Hi everybody กันนิกกันนิกวันนี้นะครับผมชื่อโก้นะ เป็นเซลล์ขายสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับหรือหญ้าจัดสวนเนาะ เออวันนี้ผมก็มาเทรดหุ้นนะครับ โชว์ศักยภาพของ Sigzy นะครับที่ผมใช้ ก็แค่ลูกศรมามันก็กดขึ้นเนี่ยครับผมก็กดไปเท่าไหร่1,000เลขกลมๆ สนุกสนุกครับ ก็ถ้าได้ก็ได้9 94%ถ้าเสียก็เสีย100ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรยากมากมาย ลูกศรขึ้นมันก็บอกขึ้น ลูกศรลงก็บอกลง เนี่ยเพื่อนแค่ดูกราฟเนี่ยเห็นไหมกราฟ Sigzy มันบอกขึ้นไอ้นี่ก็ขึ้น โอ้โห แม่งสบายหมูสะบือโบเลยขนาดนี้นะครับ เนี่ยดูนะครับ เหลืออีกกี่วิอ่ะเนี่ยเรามานับพร้อมกัน 7 6 5 4 3 2 1 เนี่ยครับผมชนะ ผมได้มาอยู่ที่ 900 กว่าบาทครับผม เนี่ยสบายไหมเพื่อน ผมโคตรสบายเลย วันหนึ่งได้ประมาณเนี่ยสุดยอด อันนี้ก็สถิตินะครับที่ผมเทรดมาเมื่อวานนี้ ก็เนี่ยครับ ก็ข้อมือผมก็ได้มาอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทครับต่อวัน เนี่ยครับ ถ้าทุกคนอยากได้แบบนี้ครับ ไป